ทำไมเราถึงไม่ควรลงทุนขณะที่เป็นหนี้อยู่ สวัสดีครับ พบกับ Weekly Podcast กับผมคนเดิมโชคชัยการเพียร Weekly Podcast ที่จะนำเนื้อหาการพัฒนาตัวเองและการเงินการลงทุนมาฝากเพื่อนๆกันครับ แล้ววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงไม่ควรลงทุนขณะที่เป็นหนี้อยู่กันแน่ เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ อาจกำลังมีคำถามในใจว่าเราอยากลงทุน ลงทุนต้องการผลตอบแทนทบต้น ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดี ถ้าเรารอให้หมดหนี้ก่อน เราอาจจะเสียโอกาสในการลงทุนหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยและอธิบายให้เห็นภาพชัดๆว่า ทำไมการจัดการหนี้สินที่เป็นอยู่จึงสำคัญกว่าการเริ่มต้นลงทุนครับ ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจเรื่องต้นทุนการเงินกันก่อนครับ สมมติว่าเรามีเงินเดือนอยู่ 30,000 บาท มีหนี้อยู่ 3 ก้อน หนี้บัตรเครดิต 100,000 บาท ดอกเบี้ย 18% ต่อปี หนี้รถ 500,000 บาท ดอกเบี้ย 5% ต่อปี หนี้บ้าน 2 ล้านบาท ดอกเบี้ย 4% ต่อปี และในแต่ละเดือนเราต้องจ่ายค่างวดรวมกันทุกอย่างเลยนะประมาณ 20,000 บาท แสดงว่าเราจะเหลือเงินใช้จ่ายอย่างอื่นอีก 10,000 บาท สมมติว่าเราตัดสินใจเอาเงิน 5,000 บาทนั้นไปลงทุนในทุกเดือน เอาไปลงทุนในหุ้นนะ แทนที่จะไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตเพิ่มเติม มาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น การลงทุนในหุ้นครับให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 8-10% ต่อปี อันนี้เอาแบบเบสิกนะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปกลางๆนิดนึง แต่นี่เป็นเพียงค่าเฉลี่ยระยะยาว 10-20 ปี ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ผลตอบแทนเท่านี้ทุกปี ไม่ได้เป็นผลตอบแทนที่แน่นอนนั่นแหละพูดง่ายๆ บางปีอาจจะได้ 20% บางปีอาจติดลบ 20% หรือมากกว่านั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะตลาดเป็นยังไง แล้วก็การตัดสินใจของเราเป็นยังไง ในขณะที่ ดอกเบี้ยของหนี้บ้างครับ อย่างดอกเบี้ยบัตรเครดิต 18% ต่อปีเนี่ย มันเป็นต้นทุนคงที่ที่แน่นอน ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ก็จะเสียเท่านี้ ไม่ว่าหุ้นจะขึ้น หุ้นจะลง เรามีรายได้มาก รายได้น้อยขนาดไหน ก็จะเท่านี้ ยกเว้นแต่ว่ารัฐบาลสั่งพักหนี้อะไรเงี้ยนะ แต่ส่วนใหญ่รัฐบาลไม่ยุ่งกับดอกเบี้ยบัตรเครดิตอยู่แล้ว เอาเป็นว่ามันคงที่ทุกปี ไม่มีข้อยกเว้น คราวนี้มาคำนวณตัวเลขครับ สมมติว่าเราเอาเงิน 5,000 บาทไปลงทุนในหุ้นใช่ไหมครับ แทนที่จะจ่ายหนี้บัตรเครดิต ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยคิดอย่างสูงเลยนะ 10% ต่อปี แสดงว่าเงิน 5,000 บาทนั้นนะเราจะได้กำไร 500 บาท แต่กลับกันเราต้องจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิตถึง 18% ต่อปี แสดงว่าเราจะเสียเงิน 900 บาท นึกสภาพนะครับว่าถ้าเราเอาเงินไปลงทุนอ่ะ มันจะมีเงินกลับเข้ามาหาเรา 500 บาท เป็นผลตอบแทนจากการลงทุนเนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้จ่ายบัตรเครดิตอ่ะ มันจะมีเงินออกจากกระเป๋าเรา 900 บาท หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า 500 อ่ะ มันเข้ามาในกระเป๋าเรา แต่ออกไป 900 แสดงว่าเราขาดทุน 400 บาทต่อปี โดยที่ยังไม่รวมความเสี่ยงจากการลงทุนอีก และเนี่ยครับมันเป็นผลกระทบเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นของการที่เราไม่จ่ายหนี้แล้วเอาเงินไปลงทุน มันยังมีผลกระทบด้านจิตวิทยาอคติอะไรต่างๆที่แบบสำคัญกว่าเรื่องเงินอย่างเดียวมากๆ เพราะว่าถ้าเรามีทั้งหนี้แล้วก็ลงทุนพร้อมกันเราจะต้องเจอกับความเครียด2ด้านเลย ทั้งในด้านของ แรงกดดันว่าเราจะลงทุนได้กำไรไหม แล้วก็แรงกดดันจากหนี้ที่ต้องจ่ายทุกเดือน คิดดูดิถ้าสมมติเราเป็นหนี้อย่างหนึ่งเราก็มีความเครียดหนึ่งอย่างแล้วคือเราจะมีเงินมาจ่ายหนี้ไหม แต่ถ้า เราทั้งเป็นหนี้แล้วก็ลงทุนด้วยอาจจะมีความเครียด2อย่างแหละจากการขาดทุนกับการหาเงินมาจ่ายหนี้มันจะทวีคูณขึ้นไปอีกแล้วความเครียดนะครับมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเราอย่างมากเลยโดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดผันผวนเช่นตอนหุ้นตกเราอาจจะตัดสินใจขายหุ้นขายสินทรัพย์ที่ลงทุนในจังหวะที่ขาดทุนอยู่เพราะว่ากลัวว่าถ้ามันตกไปอะเราจะไม่มีเงินมาจ่ายหนี้นั่นเอง หรือเมื่อเวลาหุ้นขึ้นอะเราก็อาจจะโลภมากเกินไปไม่ยอมขายทำกำไรเพราะว่าคิดว่ามันจะต้องขึ้นไปอีกเพื่อจะได้เอาเงินมาปลดหนี้จนมาถึงจุดหนึ่งที่มันขึ้นไปไม่ได้แล้วมันก็ร่วงลงมา อะไรเงี้ยก็ทำให้เราเสียโอกาสในเงินนั้นหรือบางทีคิดว่าได้กำไรนิดหนึ่งก็เพียงพอแล้วทั้งที่มันไปได้อีกอะไรเงี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเรากับการที่เรากังวลทั้งหนี้แล้วก็ทั้งลงทุนยิ่งไปกว่านั้นครับมันยิ่งมีความเสี่ยงที่ซับซ้อนขึ้นอีกเช่น สมมุติว่าเราตกงานเราจะมีปัญหาทั้งการจ่ายหนี้ แล้วก็ต้องขายการลงทุนในจังหวะที่ขาดทุนครับถ้ามันได้กำไรก็ดีไปสมมุติว่าเราตกงานอะใช่เปล่าเราไม่มีเงินมาจ่ายหนี้เราก็จำเป็นต้องไปขายสินทรัพย์ที่เราลงทุนอยู่ขายหุ้นอะไรเงี้ยถ้ามันได้กำไรก็ดีไปได้กำไรอยู่เราขายเราก็จะได้เงินมาเพิ่มแต่ถ้าสมมุติมันขาดทุนอยู่เราก็แสดงว่าเราต้องตัดขายขาดทุนเงินเราก็จะหายไปอันนี้ไม่นับในกรณีที่ได้กำไรแต่ว่าได้น้อยกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายหนี้อีกนะอันเนี้ยก็จะเหมือนได้กำไรทิพย์อะไม่ใช่กำไรจริงๆหรือว่าถ้าหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินครับเช่นเจ็บป่วยอุบัติเหตุเราก็อาจจะต้องก่อหนี้เพิ่มเพราะเราไม่มีเงินออมไว้เลยเรามีแค่เงินจ่ายหนี้ใช่ไหมแล้วก็เงินที่เอาไปลงทุนเราก็จำเป็นต้องก่อหนี้เพิ่มเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติเจ็บป่วยอุบัติเหตุเงี้ยแล้วซ้ำร้ายถ้าสมมุติเราเป็นหนี้เราใช้เขาไม่หมดบางทีรูดบัตรเครดิตอะครับมันมีวงเงินถ้าสมมุติวงเงินมันเต็มบางทีมันรูดต่อไม่ได้คราวเนี้ยก็ต้องไปลำบากกู้นอกระบบหรือกู้ไม่ได้ อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาหนักกว่าเก่าอีกหนี้เดิมยังไม่ใช้จะไปกู้หนี้ใหม่ก็กู้ไม่ได้คราวเนี้ยก็จะไม่มีเงินฉุกเฉินเลยหรือว่าถ้าหากเศรษฐกิจถดถอยครับเราก็อาจจะโดนลดเงินเดือนเช่นตอนโควิดใช่ไหมพวกพนักงานโรงแรมอะไรเงี้ยเขาจะโดนลดเงินเดือนกัน50%เลย การลงทุนก็ขาดทุนดอกเบี้ยก็อาจจะปรับสูงขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบเผชิญภาวะที่หนักขึ้นไปอีกแล้วคราวเนี้ยคำถามคือเราควรทำไงดีล่ะ ถึงจะดีที่สุด ควรจ่ายหนี้ก่อนเหรอหรือควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนหรือควรทำ2อย่างพร้อมกันหรือควร ลงทุนอย่างเดียวไม่ต้องจ่ายหนี้เอาอะไรดีถึงจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราควรจัดลำดับความสำคัญดังนี้ครับคือเราต้องจัดการหนี้ตามลำดับดอกเบี้ยอย่างหนี้ดอกเบี้ยสูงเช่นพวกบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลเงี้ยต้องจัดการก่อนเลยจัดตามลำดับสมมุติว่าเรามีบัตรเครดิต3ใบ ใบหนึ่ง 18% ใบหนึ่ง16ใบหนึ่ง15ก็ต้องจัด18ก่อนอะไรเงี้ยก็ทำ อันที่ดอกเบี้ยเยอะสูงสุดอะค่อยๆไล่บิดทีละใบทีละใบทีละใบโดยเรียงจากดอกเบี้ยทีนี้ ก็จะเหลืออย่างในตัวอย่างอะมันจะมีหนี้บัตรเครดิตใช่เปล่าหนี้รถแล้วก็หนี้บ้านอะไรพวกเนี้ยเราจัดการหนี้ดอกเบี้ยบัตรเครดิตแล้ว คราวนี้เหลือหนี้บ้านกับหนี้รถเราควรโปะอะไรดีคำถาม อย่างในตัวอย่างอะครับให้หนี้บ้านมีดอกเบี้ย น้อยกว่าหนี้รถใช่ไหมหนี้บ้าน4%ต่อปีหนี้รถ5%ต่อปีถ้าทำตามหลักดอกเบี้ยมากที่สุดควรปิดก่อนเราก็คงจะต้อง ปิดดอกเบี้ย รถก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่ารถมัน 5% หนี้บ้านมัน 4% แต่จริงๆแล้วครับเราอาจจะต้องมาดูไส้ในของดอกเบี้ยนิดนึงว่าจริงๆแล้วการคิดดอกเบี้ยนั้นอ่ะมันคิดแบบอะไรกันแน่ เข้าใจง่ายสุดคือดอกเบี้ยบ้านอ่ะมันคิดแบบลดต้นลดดอกหมายความว่าถ้าเราจ่ายเงินต้นเพิ่มเข้าไปอ่ะเรารีบโปะมันจะยิ่งหมดเร็วแต่รถอะครับต่อให้เราโปะเงินต้นเข้าไปมันก็จะหมดเท่าเดิมเพราะว่ารถมันคิดดอกเบี้ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแต่บ้านนะครับมันค่อยๆคิดดอกเบี้ยเป็นงวดทุกเดือนมันก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นในกรณีเนี้ยถ้าอยากให้หนี้หมดเร็วเราดูแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวไม่ได้สำหรับบ้านกับรถนะเราควรดูว่าคิดดอกเบี้ยประเภทไหนด้วยในกรณีนี้ควรปิดบ้านก่อนปิดรถนั่นเองเพราะว่าบ้านอะยิ่งเราจ่ายเยอะมันจะยิ่งหมดเร็วแต่รถยิ่งเราจ่ายเยอะมันก็หมดเท่าเดิม อาจจะหมดเร็วแต่จำนวนเงินจ่ายเท่าเดิมประมาณนี้หลังจากพอเริ่มปิดหนี้เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำอันดับถัดมาก็คือมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินควรเก็บให้ได้อย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายหรือว่าถ้าใครเป็นฟรีแลนซ์กลัวไม่มั่นคงก็เก็บ12เดือนไปเลยแต่ว่าเราไม่ควรเก็บมากเกินไปเพราะว่าจะทำให้เสียโอกาสในการลงทุนเราจะต้องแบ่งเงินมาลงทุนด้วยในอนาคตถ้าเรามีเงินสำรองพอแล้วแล้วก็เงินเก็บเนี่ยครับเราไม่ควรเอาไปเก็บในหุ้นไปเก็บในกองรวมนะครับเราควรเอาไปเก็บในบัญชีที่มันสามารถโยกย้ายง่ายเข้าถึงง่ายเช่นพวกบัญชีฝากออมทรัพย์อะไรต่างๆอย่าเอาเงินไปลงทุนใน การลงทุนที่มีความเสี่ยงเด็ดขาดเพราะว่าถ้าสมมุติเราจำเป็นต้องใช้เงินเนี้ยเราอาจจะต้องขายขาดทุนได้หรือว่าสภาพคล่องไม่พอก็ได้เพราะฉะนั้นครับวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบจะทำตารางการชำระหนี้แต่ละก้อนหาช่องทางเพิ่มรายได้พิเศษถ้าเป็นไปได้แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นครับถ้าหนี้หมดแล้วเราจะได้ลงทุนตามฝันของเราได้ เมื่อจัดการหนี้ดอกเบี้ยสูงหมดแล้วครับเราก็มีเงินออมฉุกเฉินพร้อมแล้วค่อยเริ่มลงทุน แต่ผมโน้ตไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องรอให้หนี้หมดขนาดนั้นก็ได้ถึงเริ่มลงทุน หนี้ที่ควรหมดก่อนคือหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้ควรหมดถึงค่อยเริ่มลงทุนแต่ว่าอย่างหนี้บ้านมันเป็นหนี้ระยะยาวโปะได้ก็โปะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องรอให้มันหมดก่อนถึงค่อยเริ่มลงทุนเพราะบางทีบ้านกู้มาล้านหนึ่ง2 ล้านอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องผ่อน20-30 ปีรอหมดเราก็ไม่ได้ลงทุนเพราะฉะนั้นบริหารจัดการดีๆครับเวทน้ำหนักอาจจะเพิ่มเงินมาโปะบ้านสักเล็กน้อยแต่ก็ลงทุนในตัวด้วยเพราะว่าถ้าการลงทุนมันได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยบ้านที่เสียมันจะเป็นการหาเงินมาเติมดอกเบี้ยบ้านฟรีๆโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือปิดหนี้ส่วนบุคคลให้หมดเช่นบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลส่วนหนี้บ้านหนี้รถอาจจะต้องดูเป็นเคส by เคสไปว่าเราควรทำยังไงพอเราปิดหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหมดแล้วที่เป็นหนี้ระยะสั้นเราค่อยเริ่มลงทุนครับ เก็บเงินทำประกันสุขภาพแล้วก็ลงทุนไปพร้อมๆกันน่าจะเป็นทางเลือกที่โอเคที่สุดแล้วครับแล้วสุดท้ายเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเรามีวินัยทางการเงินที่ดีมีรายได้ที่มั่นคงมีเงินออมฉุกเฉินพร้อมมีประกันสุขภาพเอาไว้ใช้ตอนเจ็บป่วยแล้วเราก็มีความเข้าใจในการลงทุนระดับหนึ่งอะเราก็อาจจะลองพิจารณาการลงทุนควบคู่ไปกับการชำระหนี้ได้ครับแต่ก็ต้องวางแผนอย่างรอบคอบและไม่ก่อหนี้เพิ่มครับและสุดท้ายเนี่ยครับผมย้ำว่าการปลดหนี้อะครับคือการลงทุนที่ดีที่สุดเพราะว่าให้ผลตอบแทนที่แน่นอนครับผลตอบแทนที่แน่นอนในที่นี้คือเราไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอย่างสมมุติว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิตเดือนละ500การที่เราได้ผลตอบแทนที่แน่นอนก็คือเราไม่ต้องจ่าย500นั้นน่ะ500มาอยู่กับเราก็เหมือนเราได้เงิน500มาฟรีๆการจ่ายหนี้อะมันก็ไม่มีความเสี่ยงจากการขาดทุนด้วยยิ่งจ่ายมันก็จะยิ่งไม่เสียช่วยลดความเครียดและความกังวลด้วยยิ่งหนี้หมดเราก็จะยิ่งลดความเครียดลดความกังวลใช่ไหมแล้วก็เป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการสร้างความมั่งคั่งในอนาคตครับเพราะว่าถ้าสมมุติเรารีบลงทุนเลยอะเราอาจจะเป็นเหมือน เสาที่ลีบก็คือฐานแคบแต่ว่าหัวใหญ่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะล้มได้อาจจะไม่มั่นคงแต่ถ้าสมมุติฐานเรากว้างเหมือนพีระมิดอย่างเงี้ยมันจะผลักให้ล้มอะก็ยากแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับจงภูมิใจที่คุณเลือกในการจัดสรรหนี้ก่อนเพราะนี่คือการวางแผนทางการเงินที่มั่นคงให้กับอนาคตของตัวเราเองนั่นเองถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยไว้เจอกันใหม่พอดแคสต์ week หน้าครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วแล้วผมก็อาจจะห่างหายจากพอดแคสต์ไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพอดีว่าติดสอบหลังจากสอบเสร็จจะรีบกลับมาทำให้เลยครับผมบ๊ายบายครับ